คนเห็นเมียรีวิวครีมตัวเนี้ย อยากใช้กับมัน เห็นคนมาคอมเมนต์เยอะด้วยว่าใช้ดี เดี๋ยวจะลองใช้ดูบ้างดิ ไปขโมยของมันมาใช้นะทุกคน ครีมงามพริ้งนะทุกคน มีเซรั่มกับตัวครีมนะ ไหนมาลองใช้กันนะ สองขั้นตอนง่ายๆนะทุกคน ไหนลองดิ มันจะหน้าขาวใสเหมือนเมียหรือเปล่าวะ ความหอมยกให้เป็น the best เลยนะทุกคน หยดเซรั่มลงหน้าเลย เขาเคลมว่าหน้าขาวใสนะ ภายในกี่วันไม่รู้ แต่น่าจะขาวใสจริงแหละ กูเห็นเมียกูใช้ทุกวันเลยทุกคน หอมทุกคน เนื้อครีม เนื้อเซรั่มซึมง่ายมาก มันดีต่อการที่จะลงครีมขั้นตอนต่อไปนะทุกคน ลดสิว ลดฝ้ากระ ว่าซั่น เดี๋ยวลองเบิ่ง หน่อยของคอ ใส่หน่อยเดียวก็พอเด้อทุกคน มันสิเปลือง เมียกูสิฮ้าย กูลักของมันมาใส่ ทุกคน มันซึมลงไปไวมากนะทุกคน เออว่ะ กูมักความหอมนี่แหละว่ะ ขวดก็น่ารักนะ ดูดีนะทุกคน สีม่วง สีโปรดนะ วันเสาร์นะ เกิดวันเสาร์นะ สีม่วง ขั้นตอนต่อไปลงไปเลยนะทุกคน งามพริ้งเป็นตัวครีมนะทุกคน ทาเช้าทาแลง ทาเช้าทาแลง เขาว่าสิเห็นผลไว ต้องทาซุมื้อพร้อมเด้ แต่ว่าข่อยบ่ได้ทา ข่อยบ่ได้ทาไง มีแต่เมียข่อยทา ข่อยก็เลยอยากลองทาเบิ่ง เห็นเขาว่าผลตอบรับดีนะ เออ หอมอ่ะ อันนี้หอมบ่วะ เดี๋ยวลองมาดมมึง เมียจกใส่ตั้งหลายแล้ว แต่ว่าเฮาสิจกใส่หน่อยเดียว เดี๋ยวมันจับได้บ่ เฮาแอบใส่ของมันเด้อ ตวยลงไปเลย ตวยลงไปเลย ปากคือแตกว่ะ ตวยลงไปเลย คน บ่ต้องตวยหลาย เดี๋ยวเมียฮ้าย โอเค ส่ำนี้พอก่อน หอมคือกัน อันนี้ก็หอม เนื้อครีมละเอียด ละเอียดมาก ดูดิ เกลี่ยง่ายมาก ทุกคนลองไปหามาใส่เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ มิ้นว่ามันโอเคนะ ดีนะ เดี๋ยวมื้อใดที่แบบว่าเดี๋ยวเห็นผลจังใด เดี๋ยวสิมารีวิวให้อีกเทื่อนึงเนาะ โอเค ขอบคุณครับผม ไปสารภาพผิดกับเมียก่อน